พี่น้องมากำลังลงรอบสองครับมื้อนี้ กำลังลงงานรอบสอง เก็บยางก่อน มันหนีบยางห้องม้วนมาใช่ปะ ไทยพี่บ่า ตาไทย ใช่ปะ ไปไหน ไปไหน ยางเต็มพี่น้อง ม้วน เอามาเก็บไว้ นี่หกเที่ยว เอามาเก็บ หายาง นำหายางห้องม้วนกัน เออ เอาไปใส่วะ อ๋อ ห้องม้วน ก็กำลังจัดขึ้นเทรลเลอร์ให้พี่น้อง งานค้าง งานค้าง ตอนนี้งานส่งบางกอก นวนครมื้อนี้ เอาจอบร้อยขึ้น เจ้าตัวขุนงานค้าง กำลังหายางห้องม้วน ไม่เคยวะ
อะไรพี่
หายาง นะ อ๋อ <laughs> เดินหาอยู่ โอเค พอแล้ว พอแล้ว ยางห้องม้วน กันม้วนสีกันขาดพี่น้อง โอ้ มุมนี้ลมเย็นดี มุมนี้ เย็นจ่อยๆ เลยพี่น้อง ลมว่อยๆ ลมว่อยๆ ลมดีพี่น้อง ไม่เหม็นคลัตช์ยังอ่ะ ทำไมเหม็นคลัตช์ยัง เหม็นคลัตช์ป่ะ เหรอ แดดฮ้อน ใครอยู่มันลมพี่น้อง ถ้าบ่ลมเนี่ย เอาคักเลย คลัตช์เบิดจนรถสิบ่มีแฮงขึ้นเนินแล้วซ้ำก็ได้ มันยังว่าบ่ได้กินอยู่ คนโรงงานให้ก็ได้ ลมเย็นครับพี่น้อง ลมเย็น ถ้าบ่มีลม โอ้ย แฮงสิฮ้อน ร้อนแดดคักแฮง บรรยากาศลงของคือเก่าครับพี่น้อง หากินหาอยากคือเก่าครับผม ก็ได้ถ่ายลงคลิปมื้อละเที่ยวสองเที่ยวครับ ไป วิถีชีวิตคนขับรถบรรทุก ขึ้นงานลงงานก็สิประมาณนี้ล่ะครับผม ขาดบ่ปล่อย มีแต่เร่งอย่างเดียวไทย เป็นเหม็นไหม้เออล่ะคาดเพิ่น สนใจกระดาษผลิตกล่องต่างๆ สั่งจองได้ สั่งได้เด้อพี่น้องครับ ราคากันเองครับผม กระดาษขาว กระดาษน้ำตาลมีเบิดครับ กระดาษมันก็มีครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม ราคามิตรภาพครับ เข็นไปเอาจากโรงผลิตเพิ่นมา เก็บไว้ในโกดังครับ บาดนี้ก็ขึ้นจากโกดังค้าง ไปจะส่งมื้ออื่นบาดนี้ มื้อนี้ได้สองรอบแล้ว ขึ้นค้างไปจะส่งมื้อเช้าครับ น่าสิได้ไปนิคมเวลโกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง วันนี้ลงผู้เดียวอีกซ่าเนี่ย 4-5 นาทีแล้วบ่ทันแล้วอยู่ ลงผู้เดียว ง่าใหม่ที่ตัวเตี้ยตัวเตี้ยเลยลง ลมยางลงครับ ย่านสิหนีบหนีอีก เดี๋ยวยังไปเก็บในฮ่มครับ เออ ลงแล้วแล้ว เก็บในฮ่ม เก็บกระถินก่อนพี่น้อง กระถินกับแก่ กระถินแก่กินกับตำซั่ว ตำบักหุ่งครับพี่น้อง ตำซั่วใส่ขนมจีน แซ่บครับพี่น้อง เดี๋ยวลงแล้วแล้วหาซื้อตำซั่วมากินครับพี่น้อง แดดๆ นี่ พอได้แกะใส่ อ้าว ลง ลง ไทยลง เครื่องคันแล้ว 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 คันแล้ว ชีวิตขับรถบรรทุกหากินหาอยากอยู่นี่แหละครับผม 10 กว่าปีแล้วครับ แต่มีหัวลากคันเดียวจนก็ได้พี่ได้น้องกันมา ได้หมู่มันมาครับ พอดีสี่คันทั้งหมดครับผม ผมบ่ได้ซื้อใหม่ป้ายแดงคือเพิ่นหรอกครับ ที่จะมือแปดเพิ่นบ่จักคือ เอาพอได้แล่นหาเงินได้ครับ บ่ได้ซื้อสดเด้อครับ ผ่อนเอา <laughs> ราชาเงินผ่อนครับผม แม่นแต่ความพ่อใหญ่คาราบาวเราว่า พ่อใหญ่แอดคาราบาวเราว่า ราชาเงินผ่อนเราว่า แม่นความเพิ่นอีหลีพี่น้อง อยากได้หยังก็ผ่อนเอาครับพี่น้อง เพราะว่าตังค์บ่หลายคือเพิ่นเลยบ่ได้ซื้อสดครับ ผ่อนเอา ดาวน์ 200,000 ผ่อนเอาบาด ไปล้มยางลงอีกก่อนครับ และข้างนี้เหลือสี่ม้วน ข้างนั้นเหลือห้า และเปลี่ยนมุมใหม่พี่น้อง เปลี่ยนมุมใหม่ เปลี่ยนบรรยากาศมุมใหม่ อ๋อ สะอาดสะอ้านดีเว้ย เขาเก็บหม่องนี้ มุมนี้ บ่มีขยะแล้ว สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจบคันบ่ล่ะ ผมลงผู้เดียวซะพี่น้อง เอาซ้ำนี่แหละครับผม สวัสดีครับผม เดี๋ยวลงไลฟ์ไว้เบิ่งครับ สวัสดีครับผม